ตรงนี้นะคะเป็นเรือนของกระท่อม ชาวนานะคะ จะมีเครื่องใช้นะคะ ของ เครื่องใช้ชาวบ้าน ที่เอามาจัดแสดง ส่วนอันนี้นะคะเป็นบ้านชาวนา นะคะ ด้านล่างก็จะ เป็นที่ สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ มุมตรงนู้นนะคะจะเป็น หอปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ ที่พัก อันนี้มุมมองไปมุมนี้นะสวย มีเครื่องใช้ หลา เป็นเครื่องมือเข็นฝ้าย เห็นได้แหละ แอบมุมนี้ ตอนนี้รอบๆยังทำนาอยู่เนาะ ยัง ต้นข้าวขึ้นเขียวมาก ถ้าคนที่จะมาเที่ยวแถวนี้เนาะ ถ้าเป็นช่วงเดือน มกรากุมภายังแนะนำอยู่นะ บรรยากาศยังดีมากๆ แล้วก็อากาศที่นี่ เริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาโดยประมาณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ มี ยี่สิบเอ็ด องศาบ้าง ใช่ อือฮึ อ่า อันนี้จะเข้ามาเป็นเรือนด้านใน เรือนไม้ ที่นอนไม้นะจ๊ะ ก็โดยรวมแล้วก็คือว่าเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ด้วย นะคะ สามารถที่จะเข้ามา ถ่ายรูป นะคะ บรรยากาศเคดี